เด่นหลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็จับผิดตัวผิดสูตรละค่ะแต่ว่าแอดมินก็ยังใส่สูตรเก่าที่เพิ่นยังเดินดีเนาะค่ะสูตรนี้เดินดีค่ะท่านผู้ชมสูตรใช้หลักร้อยแล้วค่ะหลักสิบบนคูณ2บวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวก4คงที่ค่ะตำแหน่งที่สูตรที่เพิ่นที่คำนวณเนาะค่ะสูตรงวดที่ผ่านมาคำนวณได้789012ออกที่972ค่ะถูกค่ะงวดวันที่1กุมภาพันธ์แอดมินพาคำนวณค่ะ7 2 14เนาะค่ะ4บวกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอให้โชคดีมีโชคค่ะ2เป็น6 6บวก9เป็น15 5ไปบวก4เท่ากับ9ค่ะ9 0 1 2 3 4เด่นหลักร้อยเนาะค่ะงวดวันที่1กุมภาสูตรที่1ค่ะไปดูสูตรที่2นะคะแอดมินจะชน3สูตรค่ะสูตรที่2กับเป็นสูตรเก่าเนาะค่ะสูตรนี้ใช้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเหมือนกันเนาะค่ะเรากะแต่ว่าสูตรนี้-1เนาะค่ะเนี่ยใช้4ตำแหน่งค่ะแต่ก่อนเดินมาแค่3ตำแหน่งเนาะค่ะเนี่ยมางวดนี้เนาะค่ะแอดมินปรับเพิ่มเป็น4ตำแหน่งแต่ว่างวดนี้เพิ่นมาอยู่ตำแหน่งมีผิดไปงวดหนึ่งที่ออก895ค่ะเราก็กลับมาเดินอีกเนาะค่ะนี่แอดมินวงนี่มาหลักร้อยกับหลักสิบมาหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะค่ะนี่หลักหน่วยก็มา2ตัวงวดวันที่1กุมภาพันธ์คำนวณได้4 3 2 1ค่ะนี่7 2 14 4บวก2เป็น6 6บวก9เป็น15 5ลบ1เท่ากับ4 4ลบ1เหลือ3ลบ1เหลือ2ลบ1เหลือ1เนาะค่ะ4 3 2 1สูตรที่2ค่ะนี่เป็นสูตรหลักร้อยสูตรใหม่ที่แอดมินคิดค้นขึ้นมาเปรียบเทียบกับ2สูตรแรกเนาะค่ะเดินมาแค่7งวดติดค่ะสูตรเนาะค่ะใช้หลัก10บนเนาะค่ะบวกหลักหน่วยบนบวก1คงที่แค่นั้นเองสูตรง่ายๆมากเลยค่ะนี่7บวก8เป็น15บวก1เท่ากับ6 7 8 9เดินอยู่แค่4ตำแหน่งนี่แหละค่ะ7งวดนี่4ตำแหน่งแต่สังเกตเนาะค่ะตำแหน่งที่2บ่เดินค่ะท่านผู้ชม แต่มันก็ต้องบวกไปเนาะค่ะ4ตำแหน่ง เอาเพื่อว่างวดนี้ตำแหน่งนี้มาเดินกับเป็นไปได้ค่ะท่านผู้ชมให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เนี่ย9บวก6บวก1เป็น16เนาะค่ะ6 7 8 9ออก8 9 8 9บวก8บวก1เป็น18 8 9 0 1ออก1 4 5 4บวก5เป็น9บวก1เป็น10เนาะค่ะ0 1 2 3ออก2 5 2 5บวก2เป็น7บวก1เป็น8 8 9 0 1ออก8 9 5 9บวก5เป็น14บวก1เป็น15เนาะค่ะ5 6 7 8ออก7 0 6 0บวก6เท่ากับ6บวก1เท่ากับ7 7 8 9 0ออก9 7 2งวดวันที่1กุมภาพันธ์69ค่ะ7บวก2เท่ากับ9บวก1เท่ากับ10เนาะค่ะ0 1 2 3เด่นหลักร้อยสูตรใหม่ค่ะ นำมาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะ ไปชน3สูตรค่ะท่านผู้ชม เด่นหลักร้อยคู่คี่งวดที่ผ่านมาผิดเนาะค่ะ แอดมินเป็นเน้นให้เลข8 8 7 8ไปอยู่ <laughs> หลักแสน หลักหมื่นหลักพันเนาะค่ะ8 7 8 3ตัวตรงเลยโอ้ยเสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชม เด่น หลักร้อยสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3แล้วก็คู่คี่หลักร้อย แอดมินว่าผิดไปงวดหนึ่งแอดมินว่าน่าจะเดินต่อเนาะค่ะแอดมินก็เลยคำนวณให้แต่ว่ากะชนกันที่1 2 3เนี่ยชนกันที่1 2 3ถึง3สูตรค่ะชนเด่นหลักร้อยที่1 2 3ถ้าเด่นเนาะค่ะ ถ้าเด่น ไปที่เลขคี่เลข2ก็อ่อนลงค่ะท่านผู้ชมเลข2ก็จะเหลือ 50% เนาะค่ะ แต่ว่าแอดมินก็บ่ตัดทิ้งค่ะแอดมินจะเด่นให้หลักร้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็ เป็นตัวรองไปค่ะท่านผู้ชม คู่คี่ถ้าคู่คี่จริงเนาะค่ะแต่ว่าแอดมินจะเด่นให้ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรนี้เลข2นี่มาเด้อค่ะเนี่ย2กับ3เด่น ถ้าบ่เอาคู่คี่คู่คี่กับบ่แน่นอนค่ะงวดที่ผ่านมาคู่คี่กับผิด เอาพิจารณาซอยกันค่ะท่านผู้ชม1 2 3มี3ตัวมักตัวใดค่ะ มักตัวใดเดี๋ยวหาตัวมาตัดอีกเนาะค่ะหาสูตรมาตัดอีก แต่ว่าแอดมินเด่นไปให้ก่อนเนาะค่ะเลข3ค่ะ ที่จริงเลข2นี่ค่ะ เด่นนี่ ถ้าตามสูตรใหม่เนาะค่ะ ทางเดินนี่มา1 2 3 4นี่เพิ่นเดินอยู่แถวนี้อยู่เนี่ย7แล้วก็9เลย จะลงมา2นี่บ่เนาะค่ะ ถ้าลงมา2นี่ก็สวยงามเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม2นี่ ตัวที่3นี่มาครั้งเดียวเนาะค่ะ นี่มาครั้งเดียว แอดมินมักเลข2นี่แหละแต่ว่าแอดมินก็ไปวงเลข3เนาะบาทนี้1นี่แอดมินว่าอ่อนอยู่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า ตามสถิตินี่ สูตรนี่ยังบ่เคยมา หรืออาจจะมางวดนี้เอา เด่นให้ไปก่อนเนาะค่ะ3โตค่ะ เอาครบชุดไปก่อน เดี๋ยวตัดออกค่ะเทีย ตัดโตถูกออกเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็เน้นให้ แอดมินขอเน้นเลข3ไปแล้วกันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า มันมีสูตรได้เลข3อยู่เนาะค่ะ เอาค่อยว่ากันค่ะท่านผู้ชม เด่นหลักร้อย งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ เดี๋ยวคอยดูสรุปอีกรอบนึงเนาะค่ะ ตอนนี้เอาชนไปก่อน3สูตรค่ะ แล้วก็แอดมินจะหาสูตรเด่นหลักร้อย เด่นหลักร้อยตัวเดียวเนาะค่ะ มาตัดอีกค่ะท่านผู้ชม เด่นหลักร้อยตัวเดียวเนาะ จะมาไหม เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม ลองใส่หลักร้อยตัวเดียวใช้หลักหมื่นไปบวกหลักหน่วยบนได้เท่าไหร่คะหลักหมื่น หลักหมื่นเลข7บวก2เป็น9 7บวก2เท่ากับ9 9 9กับ1แน่มันได้9กับ1มันก็จะไปเด่น1ด้วยค่ะท่านผู้ชมแม่บาทนี้ เดี๋ยวจะ1เอาถ้าสูตรคู่คี่เป็นจริงแอดมินขอวงเลข1อีกตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม จะมาบอเนาะค่ะเนี่ย เอาตามสูตรคู่คี่ ให้ FC พิจารณา เดี๋ยวค่อยดูสรุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะไปจับคู่2ตัวและ3ตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบขอบพระคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีโชคถูกรางวัลหลักแสนหลักล้านจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ